กดแล้วค่ะ
อ่ะ โอ้อันนี้คือผักอะไรคะ
ผักหอมผักหอม
พอสอันนี้คือผักอะไรคะ ต้นหอมใช่ไหมคะ อ่า อันนี้คือต้นหอม ต้นหอมไว้ทำอะไรคะได้คะใส่อะไรได้คะ
ไม่ต้องไปอยู่ตรงนี้ได้ค่ะ
ไอดา
ต้มยำกุ้ง
ใส่อะไรได้คะ
ต้มยำกุ้
โอ้ใส่
งใส่ลาบได้ไหมคะ
ใส่ลาบได้ด้วย ใส่ต้มยำกุ้งก็ได้
ต้มยำ
ใส่อะไรได้อีกคะ
หมูกระทะก็ได้
โอ้กินกับหมูกระทะก็ได้
ก๋วยเตี๋ยวหนู
ไหนใครชอบ ใครชอบต้นหอม
หนู
อ่า ต้นหอมมีประโยชน์
แต่หนูชอบวงกลม
นะคะ กลิ่นเป็นไงมีกลิ่นเป็นไงดมดูสิ
เอาไว้ใส่ในไข่เจียวหวานอร่อย โอ้ยอร่อย
ต้นหอมกลิ่นไม่หอมกลิ่นจะออกแบบว่ากลิ่นสู้โหระพาไม่ได้
ชอบทำแบบนี้เด็กน้อยเธอเธอเธอ
โหระพาหอม
ข้าง
โหระพากลิ่นเป็นไงคะ
ข้างนี้
อ่า โหระพาจะกลิ่นหอม อ่ะตบมือให้ออมสินหน่อยค่ะ อ่ะคนต่อไปเอายกมือเลยค่ะ อ่ะไอด้าค่ะเชิญ
เอาไว้ได้ไปอีกแล้วเหรอ
ไอด้ายังไม่มาเลย ใช่ไหมอ่านั่งดีๆ ยืนดีๆ ค่ะ สวยๆ อ่าไอด้าหยิบมาหนึ่งผักอ่าเอาต้นสวยๆเอาต้นนี้
อิงอย่าทำสวย
ต้นใหญ่ๆ
อันนี้
อีกก็หาไปดูเขา
คุณยายปลูกเองหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
โอ
บ้านหนู้มีผักเต็มเลยบ้านหนูก็มีผักเต็มเลย
โอ้โห ถือดีๆค่ะ ถือเต็มๆเออ
อืม
อ่า อันนี้เขาเรียกผักอะไรคะ
ปวดละ
ผักสลัด
หนูชอบกินผักสี
สี สีเป็นไงสี
ชอ บเขียว
สีช
สีเขียวอ่อน
เขียว
ม
หรือสีเขียวแก่
เขียวอ่อน
เขียวอ่อนนี่คือผักสลัดใช่ไหมคะ
เธอแอบชิมแล้วนะ
อ่าคุณยายของไอด้าปลูกเองอยู่ที่บ้าน มีหลายผักหลายชนิดเลยใช่ไหมคะ
ใช
อ่าเห็นไหม
่
ผักสลัดเอาไว้กินกับอะไรได้บ้าง
กินกับ
กินกับอะไรครับ สลัด สลัดผัก
ใช่
สลัดอะไรอีกคะ
แฮมเบอร์เกอ
โอ้แฮมเบอร์เกอร์ที่คุณครูอ้อมพาทำวันนั้นใช่ไหม
ร์ ใช่
อ่า ก็ใส่
แล้วก็แซนด์วิช
อ่า แล้วก็ใส่แซนด์วิชได้ ใส่แฮมเบอร์เกอร์ได้ ใครชอบกิน
โน
อ่ารสชาติเป็นไงไหนไหนลองเด็ดมากินซิกล้ากินไหมนี่ โอเค
ต้า
ไอด้าเก่ง อ่ะ อ่ะ ไอด้ากินโชว์เลย โอ้โห
หนูอยากกิน
อร่อยไหมคะ รสชาติเป็นยังไงเล่าให้เพื่อนๆฟัง
หวาน
หวาน แล้วเป็นยังไงอีกเคี้ยว
คมคมไหมหวานอย่างเดียว
เคี้ยวดีๆเคี้ยวเลย
จะเป็นเบาหวานไหมเหรอไอ้ด้า
แล้วค่อยไปดื่มน้ำ คุณครูอ้ำก็กินโชว์ได้เหมือนกัน
หนูแค่กีโชว์ได้ค่ะ
อ่าดูนี่ เคี้ยวเลยค่ะ คุณครูอ้ำก็กินเหมือนกัน
มันขม
มันไม่ขมค่ะ
มันหว จะตายเองได้มันหวานแล้วนุ่มจิ้มแบบน้ำจิ้มอร่อยมาก
อื ม แต่ถ้ามีน้ำจิ้มจะอร่อยกว่านี้ใช่ไหมคะไปไปดื่มน้ำ
ใช่หนูเคยกินจิ้มกับเกี๊ยว
อ่า
กับ
ผักสลัด
กับน้ำจิ้มอร่อยมาก
โอเค
กระต่าย
อ่ะพอแล้วค่ะ